แอน ทองประสมเล่นตัวเยอะไปไม่ยอมแต่งจนฝ่ายชายเอือมหนัก ล่าสุดแอน ทองประสมออกงานเจ้าตัวก็เผยถึงเรื่องนี้ว่าสำหรับเรื่องแต่งงานคงไม่แต่งแล้วเพราะว่าไม่ทันแล้วเล่นตัวเยอะไปเขาไม่ขอแล้วให้เรื่องมันเงียบไปเลยดีกว่าคือก็คุยกันแล้วแหละว่าเราคบกันไปแบบนี้ก็ได้เป็นห่วงเป็นใยกันไปดูแลกันไปตอนนี้มันเหมือนเพื่อนเหมือนเป็นคนในครอบครัวเราแบบจะเลิกกันด้วยเหตุผลอะไรอ่ะคือมันเกินเพื่อนไปแล้วมันเหมือนคนที่อยู่ด้วยกันไปแล้วใช้ชีวิตด้วยกันอยู่ในครอบครัวเดียวกันถ้าเขาไม่ได้นอกใจเราเราก็ไม่ไปไหนแล้วค่ะแต่ถ้าเขานอกใจก็อีกเรื่องนึงคือแอนก็ตอบไม่ได้ว่ามันจะมีไหมในอนาคตแต่ตอนนี้เหมือนเขาเป็นพี่ชายเราเป็นเพื่อนเราเป็นคนในครอบครัวเราทุกวันนี้ยังใช้คำว่าเป็นแฟนกันอยู่ยังไม่ใช่คู่ชีวิตพูดว่าอยู่ด้วยกันเดี๋ยวหมายความว่ามาอยู่บ้านเดียวกันยังนะคะแค่ว่าเราอยู่ในวงล้อมชีวิตเดียวกันตลอดเวลาเหมือนเรามีพี่ชายแล้วเราก็ตัดขาดกันไม่ได้เพราะเขาน่ารักนิสัยดีแต่ว่าในความเป็นแบบเสน่หาว่าคบกันเป็นแฟนแล้วถึงวันหนึ่งมันจะเจอจางไหมอันนี้มันก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วคบกันมา20กว่าปีมันก็ต้องจางลงแต่ว่ามันมีความรู้สึกอื่นมาทดแทนมากกว่าขอขอบคุณข้อมูลจาก socialnewupdate.com ขอบคุณค่ะ